ถูกที่สุด พร้อมส่ง ขนมผักผลไม้อบกรอบ 250 กรัม ผักผลไม้อบกรอบรสธรรมชาติ ผักอบกรอบ ผลไม้อบกรอบ ผลไม้อบแห้ง อร่อยมีประโยชน์เคี้ยวเพลิน เหมือนขนมราคาส่ง ยกลัง 1 ลัง 30 ในไทยผลิตออกจากโรงงานใหม่ๆ หอมกรอบอร่อย ฟินมาก ผลิตใหม่ทุกล็อต ขายส่งต่อวันจำนวนมาก สั่งผลิตต่อล็อต ร้านเราไม่มีของเก่าค้างสต็อกจ้า มีวันที่ผลิตด้านหลังถุงทุกถุงค่ะ ผักอบกรอบ ผักอบกรอบ 250 กรัม ผักอบกรอบถุงใหญ่ ผักอบ ผักกรอบ ผลไม้อบกรอบ ผลไม้อบแห้ง ผักอบแห้ง ขนมขนุนอบผักอบกรอบ 12 ชนิดหมายเหตุ สินค้ามีปัญหาสามารถเปลี่ยนหรือคืนสินค้าได้ ภายใน 7 วันครับ เมื่อลูกค้าได้รับสินค้าแล้วรบกวนถ่ายรูปหรือวิดีโอตอนแกะพัสดุไว้ใน กรณีที่ได้รับสินค้าไม่ครบ หรือชำรุดเสียหาย หรือเกิดปัญหาใดๆ ทางร้านจะรับผิดชอบให้ภายใน 3 วัน หากลูกค้าได้รับสินค้าแล้วอย่าลืมรีวิว ได้รับสินค้าแล้วอย่าลืมอัดวิดีโอตอนแกะเพื่อสิทธิประโยชน์ของลูกค้านะ ขอขอบคุณลูกค้าที่มาอุดหนุนนะคะ ติดตาม ร้านพร้อมส่งผักอบกรอบ 250 กรัม